สวัสดีครับพี่ๆนักสะสมพระเครื่องทุกๆท่าน วันนี้เราก็มีสมเด็จวัดระฆังปีเก้าห้ามาให้ดูอีกหนึ่งองค์ นะครับ เป็นพิมพ์ที่เคยดูไปแล้วนะครับ แต่ว่าองค์เนี้ยเนื้ออีก เอ่อเนื้อจะแก่ น้ำมันนะครับนะ เนื้อจะแก่น้ำมันสวยครับสวยองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับเนื้อนะ แต่พระองค์เนี้ยเขาล้างนะครับ ล้างเยอะไปหน่อยนะครับ การล้างพระอย่าไปล้างเยอะนะครับ แค่แช่สเตย์ครีมสัก หนึ่งนาทีถึงสองนาทีนะครับนะแล้วใช้พู่กันอ่อนๆนะครับนิ่มๆนะครับ ไล้ลูบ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 แล้วก็ไปล้างด้วย น้ำเปล่าล้างด้วยน้ำสไลด์นะครับนะ ล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ เฟซ่าก็ได้ครับนะชมพูชมพูได้หมดนะครับซันซิลก็ได้ <laughs> ตามสะดวกนะครับนะแค่เอาสเตย์ครีมออกให้หมดนะครับนะ บางทีอ่ะสเตย์ครีมอ่ะมันไปอยู่ในทรงในซอกอ่ะ มันสามารถกัด จนแบบ มันจะสะอาดเกินไปนะครับเหมือนองค์เนี้ยนะครับ องค์เนี้ยล้างเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง รู้สึกว่าจะใช้แปรงสีฟันแข็งด้วยนะเนี่ย ขัดนะครับนะ ผิวพระเดิมๆก็เลยหายแทบหมดเลยนะครับ แต่มันก็ยังดูง่ายอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นเนื้อ พวกเม็ดระฆังเม็ดของวัดระฆังนะครับเยอะนะครับ องค์นี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับพี่ๆนะ ผมได้มาก็ ต่อไปนี้ผมได้มาปุ๊บผมก็จะมาทำวิดีโอแล้วก็เปิดราคานะครับนะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจก็ เช่าไปเก็บไปใช้ ไปสะสมหรือว่าเอาไปศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่า เช่าไปทิ้งนะครับพี่ๆนะ เช่าไปเก็บได้นะครับ ถ้าเช่าไปทิ้งไม่ต้องเช่าไปนะครับนะ เสียดายนะครับนะ เนี่ยผมบอกเลยข้อเสียเนี่ยคือ ล้างเยอะเกินไปนะครับนะ เขาเป็นพิมพ์เดียวกับองค์นี้นะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่เนื้อต่างกันนะครับ ต่างกันที่ว่าอีกองค์นึง แก่น้ำมันนะครับ เนี่ยแก่น้ำมันเกินไปนะครับองค์ซ้าย องค์ซ้ายนี่แก่น้ำมันเกินไปนะครับเนื้อเหมือนยังเปียกๆอยู่เลยนะครับช้ำๆนะครับพี่ๆแต่ข้อดีคือเห็นเม็ดเห็นไหมลอยๆลอยๆเต็มเลยนะ แต่เม็ดเล็กๆเนี้ย มองไม่ออกหรอกว่าเป็นเม็ดวัดระฆังจริงหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดใหญ่ๆนะครับเราจะรู้นะ นี่ผมเดี๋ยวผมก็ล้างนะองค์นี้เห็นไหมเห็นเม็ดเลยไหม แต่องค์นี้มีน้อยยังไงก็มีน้อยน้อยกว่าองค์นี้แน่นอนนะครับ พี่ๆเชื่อผมเถอะนะดูด้านหลังเลย อันเนี้ย ใช้นิ้วกด ไปกดกับพื้นแล้วก็มาใช้นิ้วกดอีกทีเนี่ย ถึงมีลายนิ้วมือ เห็นไหมลายนิ้วมือเพียบเลย องค์นี้น่าจะกดใส่พื้นเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้เอามือมากดปิดปิดรูแทบหมดนะองค์นี้ จริงๆเขาก็จะมีรูเหมือนกันนี่แหละ นะ เห็นไหม แต่รอยตัดองค์ที่ล้างดูง่ายครับ นะโอ้โหดูดิเม็ดเบลอนะครับ ไปเจอสององค์แบบนี้ทำไง พี่พี่ ลองคิดดูสิจะเอาไงดีวะ องค์ไหนแท้วะเนี่ยไม่รู้ซื้อทั้งคู่นะครับ <coughs> ขออภัยครับเดี๋ยวจะมาทำดูให้บ่อยๆครับพี่ๆนะถ้าได้มาปุ๊บผมจะมาทำแบบเนี้ย มาทำคอนเทนต์ลงทำวิดีโอลงให้ก่อน แล้วก็ พี่ท่านใดอยากได้ก็เช่าไปถ้าไม่มีใครเช่าผมก็เก็บเข้ากุกนะครับตอนนี้เราก็เก็บ ยาว เก็บกันไปยาวๆนะครับ มาเรามาดูกันเลยเสียเวลานะครับ เห็นพระแล้วมันจะเสียเวลานะครับต้องรีบดู ไหมเกลือน้ำมันนะครับ แต่ผงนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะเป็นเม็ดเต็มเลยนะครับองค์เนี้ยเยอะมาก ดูหน้าองค์พระดิ เริ่มขึ้นขาวๆเหมือนมีแคลเซียมจะเกิดนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ๆผมขยับนิดนึง เห็นไหม ผมเช็ดหน้ากล้องอีกทีนี้ ผมว่าผมล้างเช็ดหน้ากล้องก่อนนะ ขออภัยนะครับพี่ๆเสียเวลาดูก็มันสักหน่อย เหมือนเดิม น่าน่าน่า ขาวๆเหมือนจะขึ้นแคลเซียมแล้วนะครับนะ พูดง่ายๆกับเนื้อเขาแหละครับเริ่มแห้งนะครับมันเริ่มแห้งเริ่มขาวขึ้นมาเนี่ยตามหน้าอกหน้าอกนะครับตามแขน จดจำเนื้อนะครับ เนื้อเขาจะแตกต่างกับอีกองค์เมื่อกี้นะครับ องค์เมื่อกี้อีกเนื้อแบบ จะดูแก่งกว่านะครับ ดูแข็งกว่า จริงๆเหมือนกันนะครับพี่ๆนะ ดูเม็ดวัดระฆังเนี่ย เม็ดวัดระฆังดูผ่านวิดีโอ ดูไม่ค่อยชัดหรอกครับพี่ๆนะ มันก็ดูได้แหละว่าเป็นเม็ดต่างสีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้อง ส่องดูของจริงนะครับ ดูของจริงเราจะรู้เนื้อว่ามันยังไงนะครับ มันทุนๆนุ่มๆยังไงอะไรเงี้ย เราต้องดูแบบนั้นนะครับ ถ้าดูผ่านวิดีโอก็ลำบากนิดนึง เราดูให้รู้ว่าแบบนี้ พอแล้วนะครับพี่ๆนะ บางเม็ดก็ใช่ บางเม็ดก็ไม่ใช่นะครับพี่ๆ ให้ดูทุกมุมมองนะครับ ทุกมิติ เก๊เยอะมากนะครับพี่ๆนะ เราก็พยายามดูกันบ่อยๆนะครับ เรื่องพระเก๊ไม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เก๊เยอะรุ่นนี้เก๊เยอะนะครับ เก๊ทุกรุ่นตอนนี้ ไม่จำเป็นพระราคาหลักหมื่นหลักพันเก๊นะครับ หลักร้อยก็เก๊นะครับ เราก็ต้องสร้าง เขาเรียกอะไร สร้างภูมิต้านทานของตัวเองนะครับ ถ้าเราคิดจะเล่นพระนะ ต้องสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง เพื่อจะไป ต่อสู้สังคมพระเครื่องนะครับนะ เพราะมันเก๊เยอะเหลือเกิน ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะ เห็นไหมด้านข้างตัดอย่างนี้เป็นไง ใครดูวิดีโอซุ้มกอมา มาเห็นแบบนี้รู้เลยว่าแท้นะครับ ดูง่ายมากเลย เห็นไหม เป็นไง ข้อเสียพระองค์นี้ล้างเยอะไปหน่อยนะครับ ล้างเยอะ เยอะมากนะครับ นี่เม็ดกรวด เม็ดกรวด นะครับนี่เม็ดกรวด อันนี้คือเนื้อ ของวัดระฆังนะครับเป็นเม็ดนะครับเม็ดของวัดระฆังที่เขามาบดมาตำใส่นะครับพี่พี่ บางองค์ก็จะมีอิฐแดงนะครับเรื่องปกตินะ ไม่ต้องไปยึดติดนะครับ ให้รู้ว่ามีเม็ดวัดระฆังนะครับ แต่มันต้องดูของจริงอ่ะพี่ๆนะ องค์เนี้ยควรค่าแก่การศึกษานะครับ ใช้ได้เป็นองค์ครูได้นะครับพี่ๆผมได้มาถูกผมก็จะเปิดราคาไปในราคาแบบ แบ่งปันนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้แบ่งปัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเก็บเข้า กุแล้วก็จบกันนะครับ มันเนื้อเหมือนเปียกอยู่เลยนะ เขาล้างเยอะครับพี่ๆนะ เนี่ยเนื้อกำลังจะเป็นสองสีแล้วเห็นไหม มีขาวมีน้ำตาลมีแบบอันนี้แล้วเห็นไหม แต่นี้ล้างมันเยอะแล้วโอ้โหเสียของ ดูดิดูเม็ดสิ เห็นเม็ดไหมกลางๆอ่ะ ต้องส่องของจริงนะครับ นะดูกันด้านข้างกัน นี่ด้านข้างนี่สุดยอดเลย ผมชอบมากเลยนะดูเม็ดดิดูเม็ดสิ เห็นไหม อันนี้เป็นน่าจะเป็นพวก เศษดอกไม้อะไรเศษไม้อะไรต่างๆนะครับ สีน้ำตาลนะนะ เริ่มผุเริ่มก่อน เป็นไงนี่ขนาดล้างแล้วนะ ต้องล้างนิดเดียวนะครับพี่ๆนะล้างเยอะอย่างนี้โอ้แย่ ถ้าเห็นนะตีมือเลย เป็นไงเห็นเม็ดไหม อันนี้ดูยากมันไม่ค่อยชัด เนี่ยเป็นไง ข้างบนน่ะเป็นอิฐครับ หินกรวดกรวดนะครับ ที่ออกเทาๆอ่ะดำๆเทาๆน่ะ เป็นเม็ดกรวด หาดูยากนะบอกไว้ให้นะครับใครจะมาส่องวิดีโอให้ดูขนาดนี้ส่องกล้องให้ดูขนาดนี้นะครับ ที่เขาขายขายกันทุกวันก็ยังไม่ได้ส่องให้ดูขนาดนี้เลยนะครับนะ ผมไม่อยากให้เป็นจริงๆนะครับอยากให้เป็นกันจริงๆ เวลาไปเล่นเราก็ไปเล่นได้นะครับ เห็นเม็ดไหม นี่ ดูด้านข้างนี่สดชอบมากเลยรอยตัดแบบนี้ผมชอบจริง ดูง่ายทำให้เราดูง่ายนะครับ นี่เศษ พวก อาจจะเป็น ไม่รู้อะ กีบกุหลาบกีบอะไรไม่รู้นะที่เขาผสมเข้าไปเราไม่รู้ไงอาจจะเป็นพวงมาลงพวงมาลัยมั่งเราไม่รู้ไง ไม่รู้ก็บอกไม่รู้อะครับพี่พี่ เป็นไงตรงมุมนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมยังไม่ได้ส่องเหมือนกันนะ นี่ ยังไงครับพี่พี่นะ แต่ผมได้มาใหม่ๆผมก็จะทำอย่างนี้ให้ นี่ หาหลวงพ่ออุ่นไว้ให้นะครับเพราะว่าพระเกเยอะเดี๋ยวจะมาทำเนี่ยแบบนี้ให้นะครับ เพราะว่าเกเยอะมากเลย ผมบอกเลยว่าเกเยอะจริงๆนะครับ นี่ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วองค์นึง องค์นี้ยังไม่ล้าง เดี๋ยวผมจะทำความสะอาด บ้างครับโอ้โหดูดิเวลาโดนกล้องเป็นไม่อะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าโทรศัพท์กล้องมันไม่ค่อยดีนะครับพี่บี ด้านหลัง ไปกดใส่กระดานแบบนี้ก่อนหรือยังไปเปียกอยู่ก็เอานิ้วมากดนะครับ กดปิดตามดพวกนี้ ท่าทางนะดูท่าทาง ถึงเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เนื้อเขาไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆนะ บอกไปก่อนขอบอกเลย ไม่ใช่ว่าไม่เหมือนกันที่ไม่ถึงว่าแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะ นะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ตรงซ้ายมือล้างเยอะไม่หน่อยนะครับล้างเยอะจริงๆ ดูสิ นี่นะถ้าทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะโอ้โห แค่สเตย์ครีมสัก นาทีนึงนะครับ อันนี้ล้างจนแบบ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกวะแต่มันก็ นะ เกินไปอ่ะ ดูดีจนสะอาดขนาดนี้พี่ๆคิดว่า ใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดราคาไว้ข้างล่างนะครับใต้วิดีโอนะครับนะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับพี่ๆ ถ้าไม่มีใครเช่าเดี๋ยวผม ให้เวลาสัก ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเราก็ไม่มีใครเช่าก็จะเก็บเข้ากุก เป็นที่ผมจับกล้องหรือเปล่า ซูมเยอะเกินไปก็ สำคัญนะ เนาะใครเล่นก็ นี่นะครับเป็นเป็นองค์ครูได้นะครับ หรือไม่นั่นก็ดูที่นี่แล้วไปหาสะสมที่อื่นได้หมดครับพี่ๆได้หมดนะ ไม่ต้องไปซีเรียส ดูวิดีโอที่ผม อะไรนะเก็บไว้ใน playlist ด้วยนะครับผมไป บันทึกลงใน playlist ไอ ข้อมูลพระเครื่องนะครับนะ ก็เอามาจากรายการอื่นนะครับ ไม่ได้มาจากรายการอื่นหรอกก็ดีผมไปดูของเขาอะไรผมก็บันทึกไว้นะครับ ผมก็เปิด playlist เป็นสาธารณะให้พี่ๆเพื่อนได้เข้าไปดูไปสัไอศึกษาดูนะครับนะ ได้ดูข้อมูลข้อมูลกันบ้างนะครับ กล้องไม่เป็นอย่างนี้เนาะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง ดูเม็ดสิ มันต้องขาวตุ่นๆนะครับ เม็ดอะ ก็ถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้บ่อยๆครับพี่ๆนะ แบ่งปันองค์นี้นะ นี่ข้างตัดด้วยมือ นะครับ สภาพพระแบบนี้ดูกันซะก่อนดูให้ชอบนะครับนะ อย่างน้อยๆก็ให้ชอบในในวิดีโอนี้ก่อนนะ พอได้รับพระแล้วไม่ไม่ชอบในองค์จริงก็ ส่งคืนครับส่งคืนไม่ต้องไปเก็บไว้ ไม่ต้องไปเก็บให้มันคับแค้นใจตัวเองนะครับนะ คืนได้ทันทีนะครับผมไม่ซีเรียสหรอกนะครับ นะพระแท้ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ มั่นใจเกินร้อยเชื่อผมดิ นี่ถ้าเนื้อแบบนี้ด้านข้างนะครับพี่ๆนะ เขาล้างอ่ะมันมิติมันหายอ่ะพระมันไม่มีมิติเห็นไหมพระมิติหายหมดเลยไหม นะ อย่างน้อยก็ต้องมีติมีมิติบ้างเห็นไหมเหมือนตรงนี้เห็นไหม นี่ถ้าล้างนิดหน่อยนะไม่ต้องล้างเยอะนะมิติมันจะสวยมาก อันนี้เอาต้องอือ วิดีโอนี้จะอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเวลาการเช่ามันจะหมดเวลานะครับนะพี่ๆถ้า ท่านใดมาดูที่หลังหรือว่ามาดู ที่ว่าวิดีโอลงไปหลายวันแล้วก็เข้าไปดูก่อนนะครับนะ ก่อนจะแอดไลน์อะไรมาก็ อ่านดูซะก่อนนะครับนะ ถ้าเก็บเข้ากูไปแล้วเวลามันรื้อยากนะครับ กว่าจะดูนี่รื้อหลวงพ่ออุ่นเนี่ยกว่าจะรื้อได้มาเห็นไหม ได้มาไม่กี่องค์เองครับพี่ๆไม่รู้ท่านอยู่มุมไหนของ <laughs> บอกตรงเลยว่าเราไม่ได้แยกโซนหลวงพ่อนะครับ อันไหนได้มาก่อนครับ เข้าก่อน เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยนะครับนะ เราก็ไม่อยากรื้อถึงที่สุดนะครับ ไม่ไหว ก็รื้อเท่านี้ ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าเกเยอะ นี่ต่อไป เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับพี่ๆ ปิดชื่อเขาไว้หน่อยนะ นี่ วิดีนี่ของผม เป็นพระนอนนะครับปางสายญาตินะครับ เป็นวัดระฆังปีเก้าห้านี่แหละเราก็จะทำวิดีโอเราเปิดราคาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครเช่าก็เก็บผมได้องค์แรกด้วยก็จะภาวนาว่าไม่ให้มีคนเช่านะ จะได้เราก็จะได้เก็บนะครับพี่ๆ วิดีโอนี้จบแค่นี้ดีกว่าเนาะ ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรเยอะ ผักเกเยอะนะครับพี่ๆนะ ดูกันบ่อยๆนะครับ ขอให้มีความสุขจากวิดีโอนี้ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ